มาเที่ยวงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดิน ประจำปี สองห้าหกแปด ตอน เริ่มเท่ากับรอด พึ่งตนด้วยวิถีชุมชนอารยะ มากันมากันเขาจัด สาม วัน วันนี้เป็นวันแรก จัดวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ เข้าไปข้างในกันพิธีเปิดกำลังจะเริ่มแล้ว
ไปไหนครับไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย หนูปกฟังหนูปกฟัง อีโอ้คันนี้ไปได้หลายคน ออกเดินทางแล้วเหรอครับ ถ่ายรูปได้เยอะไหมเนี่ย เยอะเลยเหรอ แล้วตอนนี้พักก่อนเหรอ
น่าสนุกไหม มาเที่ยวกันให้ได้นะครับ แล้วเจอกันในงาน ได้เวลาเดินเล่นในงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินปีสองห้าหกแปดขอพามาเที่ยวตรงนี้ก่อนเลยโซนการศึกษาอารยเกษตรที่ตรงนี้มีหลายโรงเรียนเลยนะที่มาร่วมกิจกรรมกัน
อาจจะย่างเหรอ
นี่ร้านร่วมบุญปูทะเลคึกคักมากเลยครับส่วนผมก็ขอนั่งชิลจิบกาแฟลูกยาคาเฟ่อยู่ตรงนี้เลยครับอืมแล้วน้องบิวตี้ก็จะมาวาดรูปให้ผมแหละ
ให้พี่ทำท่าไหนอะ
มันมันยุ่งเกินไปแล้วมันก็แบบ
แล้วทำไมอะวาดไม่ได้เหรอ
ว่าได้
เอาวาดมาเห็นแบบไหนก็วาดแบบนั้นแหละ อะไรอะไรไหนเอามาดูดิ
เลยอ่ะ
เอามาดูหน่อย
เหมือนเนี่ย
ไหนเอ้ยเอามาดู <laughs> มือพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถือกล้อง
เหรอเออเอ๊ะ เอ๊ะ ไหนลองใส่ดิใส่ได้ปะ อยากเห็นอยากเห็น อ่ะหมุนหน่อยหมุนหน่อย อื้อหือ
เป็นไงชุดน่ารักไหมครับสาวน้อยมงน้องบิวตี้ตลอดเดือนที่ผ่านมาเราไปเคลื่อนงานฟื้นป่าน่านกันครับแล้วเราก็เอาผลิตผลจากที่น่านลงมาที่นี่ด้วยมาอุดหนุนกันได้นะครับนี่เลยโครงการฟื้นป่าน่านด้วยเกษตรกักตะกอนดินและน้ำกาแฟตรงนี้ก็เอาเม็ดกาแฟมาจากน่านเหมือนกันนะครับมาชิมกันได้โอ้ร้านร่วมบุญคนคึกคักตลอดเวลา
หิวข้าวกลางวันพ่อครัวนี้ไม่รู้จะมีอะไรกินหรือเปล่าสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> ทำอะไรอยู่ฮะ
ครึ่งชั่วโมงจะได้กินขนมผกากองนะคะ
อ๋อโอเคฮะ
นี่คือกวนไส้นะคะ มีไส้ถั่วแล้วก็ไส้เผือก
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่หิวขนมหาข้าวกินก่อนครับ
อันนี้ทำอะไรกันครับคุณแม่
ปิ้งค่ะ
<laughs>
ขนมนี้เป็นข้าวกินก่อนแล้วกันลองท้อง
ไหน เองจะถามอะไรพี่นะ ไปดูตรงภาคกลางใช่ไหม
ใช่จะไปดูตรงภาคกลาง
อ่านี่นี่นี่เรามีแผนที่เฮ้ย
ตลอดสามวันนี้ในงานมีกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้เล่นกันด้วยนะครับมากันได้
ตกเลย ครับผมเออไปไปจดงานใช่ไหมดีมากทำการบ้าน
บ๊ายบาย
เออ
ตรงนี้ครับครัวใหญ่มีข้าวให้กินแน่นอนหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเลยแม่ครัวทำให้เรากินตลอดเลยล่ะ ขอบคุณครับผมถ้าจะให้ดีเอาอุปกรณ์การกินกันมาเองนะครับไปละผมห่อไปกินตรงที่เพื่อนๆอยู่ดีกว่ามาเจอกันครับวันนี้เป็นวันแรกเองยังมาได้ทัน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเดินเล่นกันในงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินประจำปีสองห้าหกแปดตอนเริ่มเท่ากับรอดพึ่งตนด้วยวิถีชุมชนอารยะ อากาศกำลังสบายๆเลยกิจกรรมก็มีกันอย่างต่อเนื่องจะเข้าร่วมกิจกรรมหรือบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าจะเดินเล่นแบบผมก็ได้ตรงเนี้ยชิลมากเลยชอบ
เสียงจักจั่นดังไปหน่อยนะ แต่ก็น่าจะได้ยินกันอยู่ทำอะไรกันครับ
ไข่เค็มค่ะ
ได้ของกลับบ้านด้วยค่ะ
เอามาฟังเพลงกันดีกว่า
เออ มีอะไรอร่อยอร่อยส่งไปเร็ว
เห็นแล้วคอแห้ง
อ๋อมะนาวเครือข่ายปลอดสารเคมี
เออ
ใช้อินทรีย์ล้วนๆมะนาวรับรองเปรี้ยวทุกลูก
เออ เออ
ถ้าไม่เปรี้ยวไม่ใช่มะนาว
ถูกต้อง
เอาให้ครูเลย มาแก้วปะ
ได้เวลาดินเนอร์แล้วครับ คืนนี้ภาคอีสานเป็นเจ้าภาพ จัดอลังการยิ่งใหญ่มากเลย ว้าวว้าวว้าวมีเดินแฟชั่นโชว์ด้วย ใครเป็นใครดูกันออกไหม คนกันเองในเครือข่ายทั้งนั้นเลย ค่ำคืนนี้มีความสุขสนุกกันมากเลย แล้วพรุ่งนี้มาสนุกกันต่อ ราตรีสวัสดิ์ เดินเที่ยวงานวันที่สอง งานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินปี
ฮัลโหลพี่เอม
สองห้าหกแปด
ด้านในกำลังสนุกเลยใช่ไหม
วันนี้ตรงหมู่บ้านอารยธรรม มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นเพียบเลย
อันนี้คือผลงานที่ที่เขามาร่วมกิจกรรมนะ
ครูพานักเรียนมากี่คนครับ
ห้าคนค่ะ วันนี้ประแสมาห้าคน
ห้าคน ตรงนี้กิจกรรมอะไรครับ
เป็น shrink พลาสติกค่ะ เป็นพลาสติกหดได้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้ระบายสีในแผ่นที่ครูเตรียมไว้ให้ แล้วก็เราก็จะพ่นเอ่อเป่าลมร้อนให้มันหดได้
น่ารักมากเลยครับ <laughs> อ้าว
ยำดอกไม้ อร่อยไหมคะ
เอ้ย เห็นเด็กกินผักแล้วชื่นใจจังเลย เฮ้ย น่ากินมากขอบคุณครับ อืม โอ้ ไปนั่งฟังดนตรีดีกว่า มาถึงเขาก็เลิกเล่นกันละ หาเพลงอยู่
วันนี้มีเปิดบูธซ่อมแซมซับด้วย จัดโดยผอ.โรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัย
ซ่อมกระเป๋าให้ผมหน่อยได้ไหมครับ กระเป๋าเดินทางผมมันรั่ว เนี่ย
พี่จบเอง
เอา
พี่หนูไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาเฮ้ยดิ โอ้ ส่งงานส่งงาน รูดไม่ได้ มันไปขัดกับซิป
ไม่
ต้องรื้อแล้ว
ไม่ไม่
อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เป็นของสะสมของผอ.เขาน่ะ
แล้วเอ้ยใส่เลย
ใครอยากจะซ่อมแซมซับหรือว่าจะมาฝึกเย็บปักถักร้อยก็มาทำกันได้เลย มันฝึกสมาธิเด็กได้จริงๆนะครับ น้องบิวตี้นี่นั่งทำทั้งวันเลยอะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำให้นี่ตั้งราคาป่ะ เฮ้ย น่ารัก มีลูกตาด้วยนะเห็นป่ะ <laughs> เอาไปใส่อะไรดีนะขอบคุณครับ
เอาไว้ใส่กล้องพี่
อ๋อ
ตกแน่นอน
ดูสิแป๊บเดียวเองอ่ะมีน้องๆมานั่งเล่นนั่งทำกันเพียบเลยคึกคักมากเราไปดูตรงอื่นกันบ้างดีกว่าน้องๆนักเรียนที่มาจากภาคใต้พาทำตัวหนังตะลุงกันด้วย
มีขายไหม
เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันเราไปกินกันที่โซนภาคใต้กันครับ มีการแสดงของน้องๆกันด้วย
นี่ผมหลงมาอยู่ในดงอะไรเนี่ย
เรากินรสช่องยัง
<laughs> นี่เก็บไว้ให้ผมถ่ายรูปเป็นที่ถ่ายรูปว่านั่งไม่ได้ด้วย
เอาไว้วางดอกไม้กวาดพี่
ไม่ใช่นี่นะไปแล้วผมไปดีกว่า
โน่พี่เอกทำกันตัวดำหมดแล้วไม่มาถ่ายเลย
<laughs>
แกทำอยู่สามรอบแล้วแกทำไม่ได้
เออ
แกทำไม่ได้หรือแกฝึกไม่รู้อะแต่ว่าสามรอบแล้วแกะแล้วก็ทำใหม่แกะแล้วทำใหม่นะ
<laughs>
ไม่
หวายหมดไปหนึ่งป่าแล้ว
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำเพื่อรอพี่พจรมาถ่าย
โอ้โ
น
ไม่มาสัก
ห
าน
ทีนึง
รอตั้งนาน
เอามาแล้วมาแล้วแต่ว่า
มาแล้วรอบนี้เสร็จแล้วรอบนี้เสร็จแล้ว
อันเนี้ยผมเคยเห็นจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะก็แค่มาปักปักปักแล้วก็คนมาเที่ยวคาเฟ่ก็มาถ่ายรูปกัน
คนละอัน
อ้าว
คนคนละดอกกันนี่
คน คนละดอกอะ
ไอ้นู้นมันดอกดอกเรา
<laughs> แต่อันนี้มันไว้ทำ
ดอกอ้ออันนี้เราไม่กวาด
ดอกอ้ออ๋อทำไม้กวาดนะครับทำไม้กวาด แล้วนี่จัดเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับเวิร์กช็อปครับ
ไม่เห็นมีใครมาเลย
อืมเอาเราเวิร์ก
ก็มันหมดของแล้ว
เวิร์กช็อปอันนี้
วันที่มีคนพี่ไม่มาเลย
<laughs> จบแล้วไปดีกว่า
ไปเลยนะยิ่งอยู่นานยิ่งลึก
<laughs>
อ่ะพี่เอกก็ยังคงตั้งใจทำสุดๆ
เหยื่อมาเหยื่อมา มานั่งคุยกับลุงเขาหน่อยลุงเขาเหงา <laughs>
ไหนๆก็เดินมาในโซนป่าภาคใต้แล้วขอเดินดูสักหน่อยว่าเขาจัดโชว์อะไรบ้าง วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยแล้วก็เดินหาอะไรกินดีกว่า
อันนี้คือบ้านศพปืนค่ะ
อืมตรงนี้ไม่มีอะไรกินครับเขาจัดเสวนากันอยู่ถ้าอย่างนั้นเราไปเดินดูตรงอื่นบ้าง อ่ะตรงนี้เขาจัดเวิร์กช็อป เอ้า ผมมาถึงก็โดนมีดบาดเลยนะ
To do like this. Someone they may do like.
อืมตรงนี้ยังกินไม่ได้เขาเตรียมไว้สำหรับดินเนอร์คืนนี้ครับ
เจอคนนั่งเหงาเหงา
นั่งเยอะแยะมากมายเลย
อืม
อ๋อตอนจัดกิจกรรมมีคนมาร่วมกันเยอะเลยครับ
เขามาช่วยอ๋อมาช่วยเอาเมล็ดพันธุ์ออก
เขามาช่วยเพาะ ใช
โห่ได้เยอะเลยอ่ะ
จากฝั่งเนี้ย จากฝั่งตรงเนี้ยค่ะเยอะแยะ
อืม เดี๋ยวจะเพาะไปไหนครับ
เขาเอาขึ้นไปที่น่านค่ะ
นี่ฟืนป่าน่าน
เอาไปที่น่านพื้นป่าน่านค่ะ
ฮะ มันจะเหนียวนิดนึงเหรอนานแล้วเหรอโอ้ยกำลังหาขนมกินเนี่ย
อืมเขาทำไว้นานแล้วไม่อร่อยตามที่บอกจริงๆ
อืม
<laughs> อืมไปเดินเล่นโซนภาคอีสานกัน
หิวหนม
บ่มีหนมค่ะมิตรบักฮุง
<laughs>
กินบ่ค่ะ ปลาร้า
ยังไม่อยากกินเผ็ดไปเดินเล่นต่อละกันครับ ว้าวว้าวเตาอบพิซซ่าสวยมาก ก่อนหน้านี้เขาจัดกิจกรรมคงจะทำไปหลายถาดเลยอะอ่ะไม่ได้มากิน
ไปได้อะไรมาครับเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิแต่ดูเยอะมาก
กินได้ใช่ไหม
กินได้ร้อนแถมใส่กระวานให้ด้วยพิเศษเขาบอกมีด้วยนะเนี่ยค่ะพี่ก็บอกใส่กระวานนี่
ไหนก็วาน อืมนี่ไง
เพราะแต่
เดินไปเล่นเดินเล่นนู้นมา
ใช่ค่ะ ขนมอยู่ทางด้านนั้นนะคะ
โชคดีครับ
ค่ะ
เดินเล่นโซนภาคตะวันออกครับ แพกลางน้ำไปเดินเล่นโซนภาคตะวันตกกัน
อ๋อมีเด็กมาเยี่ยมเยียนมาครับมาครับ
โรงเรียนวัดไหนเนี่ยโรงเรียนที่ไหนเนี่ย
ยินดีต้อนรับครับ
บ้านควรประกอบครับอยู่พัทลุงครับ
เออ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่าหนึ่งสองสามถ่ายรูปด้วยเลยหนึ่งสองสามแชะ นี่ด้วย บ๊ายบาย
ตรงนี้มีของกินแน่นอนครอบครัวปูทะเลครับ
อุ้ยนี่มันผักหวานนี่อ๋อ ป๋าพอแล้ว หอมชื่นใจกินไหม อ้าว ร้อน
เราไลฟ์อยู่เราก็ถ่ายต่อไปด้วยเลยเอ้า
ค่ะ อันนี้เป็นหนานุ่ม
มามา
อร่อยไหมคะพี่พชร
โอ้ย
ร้อนเพิ่งออกจากเตาเลยครับ
หยิบชิ้นที่สวยที่สุด
พี่พชรหยิบจริง เอาไหมนกนั่งค่ะเชิญค่ะ
ของคุณมันแบบนุ่ม
อ๋อนี่แบบแบบนุ่มครับผมถึงว่าเสียงสู้อาจารย์ไม่ได้
เอาละได้เวลาดินเนอร์
ไปตัดยังไงอ่ะ มันดูชุลมุนยังไง
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ลุย
เอาแบบบุฟเฟ่ต์เหรอ
เออไป
ไป
<laughs>
ค่ำคืนนี้เครือข่ายทุกภาคได้ทำอาหารแล้วก็เอามากินร่วมกันครับ
เสียงปกติมากเลยนะคะ เก่งแล้วนี่กินน้ำ อ่าเรามีน้ำดื่มให้บริการที่ด้านนี้นะคะ เอาแก้วของคุณทุกคนกระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียนดีนะคะ
ได้เวลาแยกย้ายกันไปนอนแล้วล่ะ แล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายของงานมาพบเจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ครับ งานวันสุดท้าย งานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินครั้งที่ สิบแปด ตอนเริ่มเท่ากับรอด พึ่งตนด้วยวิถีชุมชนอารยะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอาจารย์ยักษ์ เรามาทำบุญใส่บาตรด้วยกันครับ
นะครับ สูงไป ตัว ปลาเป็นยักษ์
อ๋อวันนี้นะคะที่เรามาอยู่รวมกันนะที่นี้มีโรงเรียนแกนนำอารยเกษตรแปดโรงเรียนค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนที่เราจะขยายผลอีก เก้า โรงเรียนรวมกันแล้วเนี่ยเป็น สิบเจ็ด โรงเรียนที่นี่จำนวนเด็กและคุณครูทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ
โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เราจึงต้องอดทนและเราทำได้ค่ะ
<laughs> อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ใส่เสื้อสีสีเขียวเนี่ยครับ
ทะเลอารยะอาสาเย
เออดังๆหน่อย
หน่อย ดังๆนะลูก
ค่ะ เห็นแววตาเห็นความสนุกของพวกเราทุกคน คุณมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าผอ.และคุณครูทั้งหมดที่ร่วมกันสร้างเยาวชนวิถีอารยะก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันเลยอยากให้ผอ.ทั้งหมดนะคะ มาอยู่ข้างๆกันค่ะ ถ้าจะสร้างเยาวชนวิถีอารยะก็ต้องใช้คนมีใจทั้งหมด และผู้กล้าทั้งหมดมาร่วมกันอยากจะตบมือให้กับทุกคนทุกทีมนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ใส่เสื้อสีสีเขียวเนี่ยครับ
ทะเลอารยะอาสาเย
เออดังๆหน่อย
หน่อยดังๆนะลูก
ค่ะ เห็นแววตาเห็นความสนุกของพวกเราทุกคน คุณมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าผอ.และคุณครูทั้งหมดที่ร่วมกันสร้างเยาวชนวิถีอารยะก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันเลยอยากให้ผอ.ทั้งหมดนะคะ มาอยู่ข้างๆกันค่ะ ถ้าจะสร้างเยาวชนวิถีอารยะก็ต้องใช้คนมีใจทั้งหมด และผู้กล้าทั้งหมดมาร่วมกันอยากจะตบมือให้กับทุกคนทุกทีมนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
เราจะมีรหัสไหมคะ เพ้นหอยไม่ใช่เพ้นเล็บ
เพ้นเล็บได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเล็บ
แล้วเดี๋ยวเวลาหยิบกล้องขึ้นมา
ไปโปเกต
ฉันเอากล้อง
เดี๋ยวมีตั้งสิบนิ้ว
หอยหอมใหญ่หวาน
สวยอะเอาอีกไหม
โอ้โห ทำบ้างไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวครูดุ ตอนแรกก็อยากทำอยู่เดี๋ยวครูดุ
ดูดี
หมดเลย
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปก่อน ไปไปพวกเจ้าก็ต้องไปถ่ายรูปด้วย
แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็น ข้าววีแด
ของมโนราครับ
ส่วนก้อนหินนะคะ
อำเภอ จังหวัดอุบลราชธานี
วันนี้มีนักเรียนตัวน้อยๆมาทัศนศึกษากันด้วยครับ
ทำยังไงที่สมมุติว่าพวกพี่อ่ะจะไปเที่ยวบ้านน้องๆแล้วเมื่อกี้วางทริปไว้คร่าวๆแล้วใช่ไหม อ่าแล้วลองปักหมุดกันนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวปักของตัวเองโรงเรียนตัวเองนะแล้วอ่าแล้วเดี๋ยวสุดท้ายพอเราไปกลับบ้านไปคิดเสร็จนะให้เราทำโฆษณาด้วยได้เปล่า โอเคไหม
วันนี้มีพิธีรับของพระราชทานกันด้วยครับ จากนั้นผู้แทนพระองค์ก็มาให้กำลังใจเด็กๆและคุณครู
กำลังจดจ่อ
ต่อไปทีมภูทะเลอารยะอาสาก็มาทำ Facebook Live เรื่องโครงการฟื้นป่าน่านมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้าง ในจังหวะที่ทีมกำลังไลฟ์กันอยู่ผมก็แอบไปดูข้างนอกนิดๆหน่อยๆครับอยากจะเห็นวันนี้ข้างนอกบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ตรงนี้แหละไม่เคยมาดูกับเขาสักที
เชือกที่ซึมสีมันยอมนี่นะ
ฮัลโหล ไม่เป็นไร
กำลังทำผ้ามัดย้อมกันอย่างสนุกสนานเลยครับ
การฝึกฝนทำให้เราชำนาญ คุณพชรแม่
ไงมาครับพี่ประจอนครับ
ใกล้จะพิธีปิดงานแล้วครับมาเตรียมสถานที่กันก่อน
เป็นไงครับ
สบายดีอ่าขยันขันแข็ง
ได้ช่วยทีมนิดๆหน่อยๆก็ไปทำงานตัวเองต่อครับขอไปเก็บเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อ
อืมร้อน
มันยังไม่ร้อน
ร้อนโอ้ยร้อนจริงโอ้ย
มันยังไม่กรอบดีอ่ะ
เออต้องรออีกแป๊บนึง
บอกแล้วเอากรอบๆเกรียมไม่ไหมไม่ใช่เอา
อืม
มันยังร้อนอยู่
แบบกรอบ
น้องจูน
ค่ะ
วันนี้หนูทำอะไรคะ
มาสอนเวิร์กช็อปมะละกอสวรรค์ค่ะ
ทำไมถึงต้องเปิดเวิร์กช็อปวันนี้
ก็เพราะว่าสอบด้วย
ๆไออันนี้ไม่ขึ้นสวรรค์แต่ไอชิ้นนั้นอยู่
สอบจบมหก แล้วใช่ไหม
เอาชิ้นใหญ่ๆ
เฮ้ยจะจบปูทะเลแล้วดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะ
มีเด็กแย่งกันค่ะ
ที่เป็น
แต่ก็อยาก
มีเด็กแย่ง
ธรรมชาติใหม่วิ
เจอเพื่อนๆโรงเรียน
อืมอะไรฟ้องครูเหรอ
มีเด็กแย่งกันค่ะ
เอ้ยตั้งใจเรียนหน่อย
ฮัลโหล
เตรียมใจเลยนี้
เอาละกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้แล้วครับเรามาเปิดห้องเรียนไฮบริดเครือข่ายจุฬาฝ่าพิบัติตอนอารยเกษตรฟื้นป่าน่าน เรียนรู้ภูมิปัญญาการจัดการน้ำจากทำนบพระร่วงสู่คันดินและคลองไส้ไก่ในเกษตรกักตะกอนดินและน้ำแล้วก็ได้เวลาช่วงสุดท้ายพิธีปิดงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินครั้งที่สิบแปด งานปีนี้จบลงแล้วพบเจอกันใหม่ในปีหน้าครับผม